จ๊ะเอ๋เธอชอบไหมอะอะไรหรอเอ๊ะว่าไงฉันมีสเก็ตบอร์ดอันใหม่ด้วยแหละว้าวว้าวขอฉันเล่นหน่อยดิไม่ได้เดี๋ยวมันพังอย่าแตะต้องนะแค่ครั้งเดียวนะ เอ้ยทำอะไรของนายนะสเก็ตบอร์ดที่ทำจากกระดาษแข็งอย่างนั้นเหรอ โอ้ยนายทำพังหมดแล้วยังไงซะเขาก็ไถมันไปไหนไม่ได้อยู่ดีแหละนะ ผลักผมแรงๆเลยนะครับได้เลยค่ะได้เลยแจ็คนั้นเร่งความเร็วเกินไปหน่อย โอ้โหเร็วเกินไปแล้วพวกคุณ หยุดนะหยุดเอาใบสั่งไปเลย เฮ้หวัดดีฉันมีอะไรจะให้แน่ ให้ฉันเหรอวิขอบใจนะ ของขวัญของฉันจะต้องเจ๋งกว่า ฉันจะทำสเก็ตบอร์ดสวยๆด้วยตัวเองเริ่มจากเอาคานล้อออกจากสเก็ตบอร์ดตามด้วยทาสีรองพื้นที่ด้านหลัง วาดรูปที่มีสีสันสดใส แล้วเคลือบด้วยน้ำยาเคลือบเงา เฮ้หวัดดีฉันให้เธอนะโอ้ว้าวสวยจังขอบคุณนะคะ โอ้ในที่สุดก็ได้จูจูบ โอ้ยปะโถเอ้ยแค่ฝันไปเองหรอกเหรอเนี่ย เวลาที่คุณเล่นสเก็ตบอร์ดของจริงไม่ได้ก็ใช้สเก็ตบอร์ดนิ้วแทนได้นะโอ้ใช่เลยฉันก็มีเหมือนกันแหละนะ นวดลูกอมฟรุตเทลล่าหลากหลายสี เติมสีผสมอาหารเล็กน้อย แล้วปั้นเป็นรูปร่างสเก็ตบอร์ด ตัดส่วนที่ไม่ต้องการออก แล้วใช้ลูกอมทิคแทคทำเป็นล้อ เทนนั่นสเก็ตบอร์ดใช่ไหมฮะห้ามเอาสเก็ตบอร์ดเข้ามาที่มหาลัยนะไม่เห็นป้ายติอ๋อไม่ใช่ครับนี่เป็นอาหารกลางวันของผมเองครับอ๋อ โอเคสเก็ตบอร์ดนิ้วกินได้อย่างนั้นหรืออุ้ยงั้นก็ลองหน่อยดีกว่าเอ้าโอ้ยเจ็บแขวเบิร์ดห้ามนำสเก็ตบอร์ดเข้ามาในห้องเรียนอายายสวยเลี้ยว แจ็คเรามาถ่ายคลิป TikTok กันเร็วๆทำให้มันดูเหมือนกับว่าเธอไถสเก็ตบอร์ดเข้ามาในปากของฉันน่ะโอ้ยไม่เอาอ่ะเออก็ได้ก็ได้ พร้อมหรือยังฉันถ่ายแล้วนะ ดูสิ ว้าว คลิปออกมาเจ๋งสุดๆเลยอะงามๆ <laughs> โอ้โห จริงของเธอเนาะ และนี่ก็คือสเก็ตบอร์ดอันโปรดของฉันนะ นี่ฉันมีกระเป๋าสเก็ตบอร์ดอันใหม่ด้วยนะ ชอบอะเปล่าล่ะ ตัดผ้าสองสีให้เป็นชิ้นส่วนตามที่ต้องการ เย็บให้ติดกัน แล้วติดสายสำหรับสะพาย มีซิปและตัวปรับสาย โอ้โห เธอจ๋า เจ๋งเป้งสุดๆ นี่มันมีช่องใส่โทรศัพท์ด้วยนะ แล้วใครสั่งอาหารกันล่ะเนี่ย โอ้ย เอาโอ้ช่างมันเถอะ เพื่อนๆ ฉันมีพิซซ่าด้วยล่ะ ว้าว ขอบใจที่มาส่งอาหารนะ เอาแล้วคอยล่ะ นี่แม่น้องคนงาม ดื่มโค้กหน่อยไหม อ่ะ เอาสิ ฉันก็จะใช้ส้นสูงนี่แหละเปิดกระป๋องไปเลย โห แม่นางเอ๋ย เจ๋งสุดๆ อ้อยอ้อยอ้อยฉันก็อยากจะทำบ้างอ่ะ ทิน ดูทางหน่อยสิเว้ย แต่ก็เตือนช้าไปหน่อยนะ ก็ชนกันไปแล้วนี่นาจะทำยังไงได้ล่ะ ว่าแต่นายโอเคหรือเปล่าล่ะ อ๋อ เจ็บหัวจัง Pop It ฉันขอนะ อะไรกันเนี่ย ฉันพร้อมสำหรับแรงกระแทกแล้วฮะ ติดแถบ Pop It บนหมวกกันน็อกโดยใช้กาวทาเล็บ โอ้แย่แล้วแย่แล้ว สองคนนั้นกำลังจะชนกันอีกแล้ว หมวกกันน็อก Pop It ก็ได้กระแทกเข้ากับแจ็คอย่างจัง แต่ว่าเขานั้นไม่ได้โกรธเลย เดี๋ยวก่อนสิทิน ฉันยังเล่นไม่เสร็จเลย โอ้แจ็คจ๋า เธอนี่แหมดูดีจังเลย สีชมพูก็เหมาะเหม็งกับเธอดีนะ สาวๆมัวแต่สนใจแต่แจ็คอีกแล้ว เป็นเพราะเสื้อผ้าของเขาแน่เลย ไม่ได้การละ ฉันจะต้องเปลี่ยนชุดเดี๋ยวนี้เลย แล้วจะใส่อะไรดีนะ โกโกโก ไม่เอาหรอก โอ้ฉันนี่เท่ชะมัดเฮ้ยไม่ไหวแฮะ โอ้ใช่เลย ฉันพร้อมแล้ว ลอกลวดลายบนเสื้อยืดสีขาวโดยใช้สีเพนผ้า จากนั้นก็ใช้ปากกาเพนผ้าวาดโลโก้ เฮ้สวัสดีครับทุกคน ว้าวบ๊ายบายนะเจ๊ โอ้เสื้อเท่จังเลยทิน เธอดูดีมีสไตล์สุดๆเลยอะ จบ เอารับ เฮ้ฉันขอเล่นด้วยคนสิ เอาเล็บของฉันหักเลยอะ แต่ก็ยังดีนะที่ฉันมีสเก็ตบอร์ดตะไบเล็บอยู่ <laughs> โอ้เจ๋งดีแฮะ เรามีกันแค่2คนแต่ว่าเราจะต้องมี3คนนะถึงจะลงสมัครแข่งขันนี้ได้ ลองชวนเขาดูดีไหม ไอ้เจ้าหมอนั่นเนี่ยนะก็ไม่รู้สิลองดูก็ได้ เฮ้นี่นายอยากจะมาอยู่ทีมเดียวกันกับเราเอาเปล่าล่ะ เพราะว่าทีมของเราจะต้องมีกัน3คนแน่ ฉันเหรอ เอาสิเย้ ฉันจะไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนเพื่อนเอ๋ย ทินพยายามสุดความสามารถแต่ยังไงเขาก็ยังทำไม่ดีเลย ล้มเหลวล้มเหลวครั้งมโหฬาร มามามาเดี๋ยวฉันช่วยนายเอง ขึ้นไปยืนบนสเก็ตบอร์ดซะ เฮ้พร้อมหรือยัง พร้อมแล้วจ้าพร้อมแล้ว ไม่นะไม่ฉันเปลี่ยนใจแล้วทินนายทำได้อยู่แล้วนะเอาเลยสิมา มาสิเร็วๆ เราจะถ่ายคลิปวิดีโอสำหรับการแข่งขันแล้วนะพร้อมกันหรือยังอ๋อเผอิญว่าฉันไม่เก่งเรื่องนี้น่ะ ปรากฏว่าทินเป็นคนเดียวในทีมที่เล่นสเก็ตบอร์ดได้ เอาเลยทีมเอาเลยลุยเลย เฮ้ฉันเล่นเป็นไงบ้าง อยากจะบอกว่าสุดยอดเลยล่ะเพื่อนเอ๋ยดูสิทินคลิปวิดีโอของนายเจ๋งมากเลยอะ โทรศัพท์ของฉันว้ายพังหรือเปล่าอ่ะฉันไม่ได้ตั้งใจนะ ไม่เป็นไรหรอกแต่อย่าทำอีกแล้วกันเข้าใจโอ้เดี๋ยวฉันกลับมานะฉันมีเคสใหม่มาให้เธอด้วยแหละ อ่ะรับไปสิ ตัดแผ่นโฟมให้เป็นเคสโทรศัพท์รูปสเก็ตบอร์ด เจาะช่องสำหรับใส่โทรศัพท์หุ้มด้วยกระดาษโฟมที่มีกากเพชรสีดำ เจาะช่องสำหรับกล้อง จากนั้นใช้ปากกาเมจิกระบายขอบติดกระดาษโฟมให้เป็นลวดลายที่อีกด้านหนึ่งติดเทปสีเงินบนส่วนที่ตัดจากแผ่นโฟมแล้วติดลงไปบนเคสโทรศัพท์ ติดล้อลงไปแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อย ว้าวใส่ได้พอดีเป๊ะเลยอะปะเราไปเดินเล่นกันดีกว่าเนอะ โอ้โห มีคนชอบคลิปของเราเพียบเลย โอ้ได้ตั้งล้านวิวแน่ดูสิ รางวัลนักเล่นสเก็ตบอร์ดยอดเยี่ยมตกเป็นของคุณแล้วครับ เย้เราทำสำเร็จเย้เย้ อย่าลืมกดไลค์วิดีโอนี้กดติดตามช่องของเราแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยโดคุณจะได้ไม่พลาดวิดีโอสนุกสนานตอนใหม่ๆจากช่องทุ่มๆยังไงล่ะ